สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับวันนี้นะครับผมอยู่ที่อำเภอขุนหาญครับจังหวัดศรีสะเกษครับพาพี่พาน้องมาเยี่ยมโมเมจิฟาร์มครับพ่อแม่พี่น้องครับฟาร์มนี้นะครับเป็นฟาร์มเลี้ยงเป็ดนะครับ ครับพี่เปื้มครับเคล็ดลับในการดูแลสุขภาพเป็ดนะครับ เฮาฟาร์มเฮาดูแลจังไดครับผมอยู่เนี่ย
ก็สุขภาพก็คือหลักๆก็คือคอกสะอาดเนาะ
ครับ
หลักๆก็คือคอกสะอาดแล้วก็ ไอ้พื้นอิหยังครับก็ต้องบ่มีกลิ่นมีหยังนั่นนำล่ะครับ
ครับ
พวกแมลงวันพวกอิหยังที่ว่าเป็น พาหะนำเชื้อโรคเข้ามาหาฟาร์มเราเราก็มีตัวช่วยอยู่ครับ
อ๋ออยู่นี่ครับมีตัวซอย
แม่น
ครับมีตัวซอยมีเคล็ดลับเฮาใส่อีหยังอยู่ครับตอนนี้
ผมก็ใช้ ไมโคร-เบลสครับก็คือจุลินทรีย์ดับกลิ่นตัวนี้ครับ
อ๋อ
ผมใส่มาโอ้รู้สึกว่าจะ หลายปีอยู่คือกัน
ครับ
ก็เห็นผลก็คือแมลงวันที่มันเคยมีหลายๆอ่ะผมก็ ใส่ก็ ดีขึ้นกินก็บ่เหม็นชาวบ้านชาวเมืองเพิ่นก็บ่เหม็นข
อ๋อ ครับ ครับผีม
้เป็ดเฮา
ลดลงว่าง่ายๆซะ
แม่นลดลงเลยแทบสิบ่มีแล้วครับ
แทบสิบ่มีเนาะ
ปกตินี่กางมุ้งกินข้าวแล้วครับ
กลางมุ้งกินข้าวครับก่อนหน้านี้เอาว่าให้พี่ให้น้องฟังมึงก่อนหน้านี้เฮาเลี้ยงเป็ดแบบนี้นะครับเลี้ยงเป็ดแบบนี้ก็
<laughs> ครับ เป็ดไก่
เป็ด ครับผมยังที่ฮู้ก็คือเรื่องกลิ่นเรื่องแมลงวันเนาะผมมาสัมผัสได้เลยอยู่นี่บ่มีนะครับย้อนไปก่อนเฮาสิมาเจออันนี้
แม่นครับ อ๋อก็คือก็ผมก็ฉีดยาฆ่าเชื้อธรรมดาแล้วก็มีแกบห้วยแหน่มันก็ยังมีกลิ่นอยู่แหละครับ
ครับผม ครับ
แต่ผมพอผมมาใส่ตัวนี้ ก็รู้สึกว่ามันโอเคอยู่ครับ
อืม
เพราะว่ามันเป็นจุลินทรีย์ดับกลิ่นที่ว่าสามารถฉีดถึกตัวเป็ดได้เนาะมันบ่
ครับ
มันเฮ็ดให้ สัตว์เราบ่เป็นอันตราย
อ๋อ
แล้วก็พอผมฉีดเมื่อกี้นี่ผมฉีดไปก็ ผมฉีดทุกมื้อผมก็บ่เคยใส่ผ้าปิดจมูกเพราะมันหอม
ครับ
ครับหอมคือยาปรับผ้านุ่มเลย
อ๋อ
มันก็เลยแบบใส่ดีมันบ่ฉุน
ครับ
ก็เลยใส่มาเรื่อยๆ
คือ ครับผมสัมผัสแรกเฮาก็ฮู้สึกแล้วล่ะว่าเพิ่นบ่เป็นอันตรายกับเฮา
แม่น เพราะมันเป็นจุลินทรีย์ที่สังเคราะห์จากธรรมชาติเลยครับ
ครับ อืม
ใส่ดีอยู่ครับใส่ดี
ใส่ใส่ดีนะครับพ่อแม่พี่น้องครับจาก พี่ปื้มนะครับเพิ่นว่าครั้งแรกนี่จนได้กางมุ้งกินข้าวนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
แม่นครับ หลายอีหลีครับ
เรื่อง เรื่องกินน่ะไปกระทบฮอดไทบ้านเขาบ่ที่แรก
แม่นทางบ้านข้างบ้านเพิ่นก็สิเหม็นอยู่แต่เพิ่นบ่เว้า
<laughs>
<laughs> โดยความเกรงใจเราก็หา ไอ้ ยาที่อิหยังที่ว่า มันใส่แล้วกลิ่นมันบ่มีแล้วก็
ครับ
แมลงวันก็ลดลงจังซี้นะครับหายแมลงวันก็บ่ค่อยมี
อ๋อครับ ครับเอาหลักๆเลยเป็นหยังจังเลือกที่จะใส่ผลิตภัณฑ์ตัวนี้
หลักๆคือมันหอม
ครับหลักๆก็คือหอมเนาะเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
แล้วก็มัน แม่น แล้วก็อาทิตย์หนึงผมก็ฉีดเทื่อนึงก็ขวดนึงก็ใส่ได้นานเลยครับจนลืม
ใส่ได้จนหลงจนลืม
แม่นจนลืม
อืมบัดนี้วิธีใส่ยากบ่
บ่ครับผมก็ใส่สองฝาเนาะตอนนั้น20ลิตรก็ กับทิ้งไว้จะประมาณสัก20นาทีให้จุลินทรีย์มันแตกตัว
ครับ
ก็ค่อยเอามาพ่นครับ
อืมผลเท่ากับ
ก็ใส่ง่าย
ครับใส่ง่ายเนาะ
ครับแม่น
นะครับอยู่นี่นะครับคอกกะบ่เหม็นนะครับ
บ่เหม็นครับต้องลองมาเบิ่งเองครับที่ฟาร์มผมว่ามันเหม็นบ่
อืม ครับ แมลงวันบ่แทบจะบ่มีนะครับแทบจะบ่มีเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องครับถือว่าการจัดการอยู่นี่ดีเยี่ยมนะครับบัดนี้บ่มีกลิ่นบ่มีแมลงวันประการให้อาหารเป็นจังไดเป็ดเฮาสมบูรณ์ขึ้นบ่ครับ
แม่นครับ ก็รู้สึกว่าไข้สิดีขึ้นเพราะว่าอย่างที่หนึ่งสุขภาพเขาดีแม่นบ่ล่ะ
ครับ
พวกพาหะ มาลงแมลงก็แมลงวันหยังก็บ่มีกินก็บ่มีกินเลยล่ะครับบอกง่ายๆคอกผมสิบ่มีกินเลย
เนาะผมก็แปลกใจอยู่เอ๊ะมันอยู่จังไหนมันจังบ่มีกลิ่น
แม่น เพิ่นก็สุขภาพมันสิดีขึ้นเพิ่นสิดีขึ้นแล้วก็
ครับ
พอดีสองก็คือ เวลาเราฉีดไปเราบ่ต้องระวังให้มันถึกตัวเป็ดอะนะเราฉีดไปเลยๆฉีดไปเลยอย่างเดียว
อืม ครับถืออาหารเองแน่ก็ได้
แม่น
ครับ
ฉีดใส่อาหารก็บ่เป็นหยังเพราะว่า
ครับ
โอเคเลยครับผมว่า
โอเคเนาะ
ตั้งแต่ผมใส่ยี่ห้ออื่นมาผมก็ว่าตัวนี้ผ่าน
สนับสนุนโดย หัวเชื้อจุลินทรีย์ไมโคร-เบลส ช่วยดับกลิ่น ลดแมลงวัน ไร้สารตกค้าง ทางเลือกใหม่ให้กับชาวเกษตรกร